กะโอเคพี่น้องตอนนี้บ่าวจันก็มาฮอดเฮือนของอ่าสาววันตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปทางใดเนาะโอ้โดยก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ที่ว่าจันเอามาให้มื้อนี้เนาะมีน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ข้าวสารหนึ่งกระสอบแล้วก็มาม่าเนาะกับไข่ขนมพี่น้องเอ้ยมาฝากเพิ่นเนาะก็มานำกันกับบ่เตียงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
โดย บ่เตียงพามาอีกเนาะบ่บ่บ่ฮู้เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่จันก็
แม่นแม่น
บ่เคยมาเนาะ
ต้องได้มาถามไถ่เบิ่งเอื้อยเพิ่นเลยเพราะว่า
โดย อ่า
เออพี่น้องเอ้ยเนาะอันแบบอาการเป็นรอยแล้วหั้นแหละเป็นแนวใดเนาะ
อืม อ้าว โดยสบายดี
อืม
โดยสบายดีล่ะ
เบิ่นละมาพี่มาพี่มานบมือก่อนมาพี่
อันนี้ลูกลูกบ่พอได้เป็นลูกแน่นี่
พี่
โดย
มาพี่มาพี่มานบมือก่อนตุญาก่อนไว้
เลย
โดยลูก
เอามาพี่บักล่ามาพี่
นั่งลงลูกนั่ง
นบมือก่อนนบมือไว้
ลูกจักคนนี่
สามคน
สามคนบ่อืมเอื้อยชื่ออันวันตาบ่
โดย บ้านตาโดย
โอ้เป็นนี่ได้อาการเอื้อย
ใครแน่กินยาไม่ยังยาแล้วนะบ่าว
อ่าไข้แน่อยู่บ่ อืมโดยพากันกินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
น้องนางบุญไปหาหน่อไม้มาแกง
โอ้แกงหน่อไม้โอ้เป็นตาแซ่บแท้
โดย <laughs> โดย
มาตอนเที่ยงพอดีเนาะ
โดย
อืมฮ้อนมื้อนี้กะพี่น้องโอ
โดย้
พากันเซลๆอยู่เถียงอยู่เฮือนคือเก่าเนาะ
โดย
มีแต่เฮือนซานเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเออ
ทั้งเฮือนทั้งเถียงอันเดียวกันเลยเนาะ
อืมทั้งเฮือนทั้งนาอันเดียวกันเนาะเฮือนกับแม่นนากับแม่นอืมแต่ว่าบ่เตียงเพิ่นก็เคยมาเรื่อยอยู่เนาะ
โดย มันยังตัว
แม่น
โดย
อ๋อมาหาเพิ่นเรื่อยอยู่
แม่นมา มาเรื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยมาอันอ่านั่นบ่โซลาอันโซลาร์เซลล์ก็แม่นบ่
แม่น
อ่าคงอ่
อืม
ของอันพ่อใหญ่เป็นชื่อ
าคือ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 มีสองอันน่ะ
สองอันและอันหนึ่งนะอันไปซื้อเอา
อืม เอออันหนึ่งไปซื้อเอาเอง
อันที่สองและอันพ่อใหญ่เป็นชื่อมาซอยให้
โอ
โอ้
โดยพอได้
เอาสองอันเลย
โดย
พอทั้งดุมทั้งเทิงเนาะมาแล้วก็
โดย
มันบ่พอพี่น้อง เออโดยโดย
เป็น
อ่ะอันมื้อนี้เฮามาเนาะเฮาเอาข้าวสารอาหารแห้งได้มาให้กับน้ำอืมหลายอย่างอยู่มาให้
โดย โดย
เดี๋ยวเฮาลงขอตัวไปแบกมาให้ก่อนเนาะ
โดยโดย
โดยก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางทางไทยพุ่นแหละเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามว่าซั่น
โดย โดย
เพิ่นก็ฝากเงินมาให้บ่าวจันเนาะบ่าวจันก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อพี่น้องมา
โดย
เออหาสิมาพ้อเห็นเนาะอันนี้ชื่อจังได๋ล่ะชื่อเจ้าชื่อนางบ่อืมเข้าโรงเรียนนะบ่นี่
โดย โดย
เข้าแล้วโอ้โดยเข้าปอใดแล้วนี่ปสี่บ่เออมื้อนี้วันเสาร์เนาะหยุดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอันนั้นอันผู้น้อยนี่ได้ซะยังบ่ได้เข้าบ่นี่
โดย น้อยนี้ยังไปเข้าอันนี้เข้าหงประสอง
เอ อโดยโดยโดย อ่ะเดี๋ยวขอตัวสักครู่เด้อเสยเด้อ
โดยโดย
เอาอันลงเอาของก่อนพี่น้องเอ้ยอ้าวโอเคมีมาม่ากับไข่เนาะ
โดย
โอ้หนักได้บ่เตียงเอ้ย โอ้เพิ่งเบรกทั้งนั่นให้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนขับรถให้พร้อมพี่น้องเอ้ยเบ็ดเสร็จ
คนขับรถให้อีกโอ้แต่งครบเซตดีว่าเตียงนี่ โอ้ว่าจันก็เกรงใจพี่น้องเอ้ย
จ่าย จ่ายเงินเดือนเข้ามาเด้อ ค่าขับรถให้
โดยโดยโดย
โอ้
โอ้ โอ้นักจำพี่น้องไงเนาะขอบ
โอเค เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเบิดซะนี่เนาะมื้อนี้
อ๋อ
โดย
อืมโดย
โดยโดยโดย
ขอบใจว่าเตียงละลายพี่น้องทั้งเบรกทั้งขับรถให้เนาะ โดย อ่าโอเคเนาะว่าจันก็เอาขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
มีข้าวสารหนึ่งกระสอบแล้วก็มาม่าเนาะไข่แพ็คหนึ่งน้ำสองแพ็คพี่น้องเอ้ยน้ำกาวหัวเสืออย่างดีเลยเนาะน้ำสะอาดเนาะ
โดย
อ่าตอนนี้ก็กินน้ำอยู่ไสเจ้ากินน้ำ
กินน้ำน้ำฝน
น้ำฝนอืมโดย
โดย แต่กี้นางกินน้ำชื่อ น้ำชื่อน้ำตุกนะ
อืม โดยน้ำน้ำฝนโต้งเอาในได้นี่มีแนวโต้งอยู่บ่
แลน มีแนวตุ้งสังกะสีนะเปล่า
โอ้
ตุ้งสังกะสีทั้ง
แล้วก็ ผ้าคลุมไว้บ่
โดย
<laughs> เออโดยโดยโดย
ผ้าคลุมแล้วก็
อืม
มันมีผ้าอยู่กระถัง
โดย
โดย
อันเมื่อก่อนเนี่ยเห็นสาวบุญมาหาอยู่บ่
โดยชาวบุญมาบ้านมาซื้อนั่นก็เพิ่นซื้อสังกะสีมาให้
เพิ่น เอ อมาเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังให้ตอนนี้
เฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำบ่โอ้มันลำบากเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเฮาก็ไปมายากพี่น้องเอ้ย เออก็สิไปป่าไปดอนก็มันแปลนบ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
โดย โดย
<laughs> พู้นแหละพี่น้องเอ้ยเออ มันก็ลำบากก็เลยสร้างห้องน้ำให้เพิ่นเนาะก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ยที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเนาะ
โดย โดย
เอ่อมื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีฝากอ่าความช่วยเหลือมาผ่านทางช่องของบ่าวจันเด้ออ่าบ่าวจันก็ได้เอามาให้ทางเอื้อยบานตาและลูกๆเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดยโดย โดย
และอันนั้นได้สะเมบ่เมหยัง
เอื้อยนะ
เอื้อยบ่โอ้เพิ่นเป็นเอื้อยเพิ่นมาดิ้นนำกันนี่บ่
โดย โดย
เอื้อยของอันนี้ละข่อยละของลูกลุงของแม่เพิ่น
ลูกลุง
อืม
พ่อข่อยละเป็นเอื้อยแม่เพิ่นเป็นอ้ายแม่เพิ่น
แบบเว้าง่ายเว้าง่ายๆก็แบบลูกป้าลูกลุงว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
เออโดยโดย
พ่อของข่อยเป็นอ้ายผู้
อ่ะเอาล่ะ
ผู้นี้
แกกินด้วยขนมแกกินไป อืมแกะให้เพิ่นแหน่เอื้อย
มานาแหละลงมาลิ่นน้ำเพิ่นน้ำสาว
แกะเลยนางแกะให้น้องไป
แกแม่น
ใครแหละข่อยเว้าได้บางหันบางเพิ่นมาซอยเหลือไม่ขอน้ำสร้างละเอ้ยอยากให้ได้ข่อยเว้าเฮ็ดบ่ได้ไปบ่เป็นดีใจน้ำแล้วได้ซำนี้ก็ดีมีแห้งและ
อืม เออ โอ้ โดย โดย โดย
น้อง
โดย
แม่นนะ
นุ่งเฮ็ดบ่ได้ไปบ่เป็นลำบาก
โดยก็อันอันน้ำก๊อกนี่ไผสามารถทางให้
สะบุญ
สะบุญบ่โอ้
โดย
สะบุญวันนาเพิ่นได้รับอันเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะได้มาทางก๊อกให้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
แห้งอยู่บ่
แห้ง
แห้งอยู่เนาะสะดวกสบายอยู่ว่านี้
โดยแห้ง โดยสบายนะบ่าว
เออ พอได้อาบน้ำอาบในบ่ต้องได้ไปอาบน้ำนองคือแต่เก่าเนาะ
โดย
เออโดยโดยโดยครับ เออ อ่าลูกสามคนบ่
โดย
ลูกสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าอันนี้บ่ผู้ลูกกกเพิ่นบ่ผู้นี้
โดย
สาวนางนี่บ่น้องนาง
แม่นแหละ โดย
เข้าเฮียนอยู่ปปหยังนะน้องเบาเมื่อกี้นี่ ปสี่แล้วพี่น้องเนาะปีหน้าปห้าก็อีกบ่โดนก็สิได้ไปต่อมบัดนี้เนาะอืมไกลอยู่บ่ไปโรงร่ำโรงเรียนนี่
โดย พุ่นแล คันโรงเรียนนำบ้านนี่กับ
อืม
เข้าบ้านใหญ่พุ่นแหละนะบ่าว
อืมนั่งยังไปขี่รถถีบบ่ไปแต่ละมื้อ
ขี่รถถีบไอ้เตียงซื้อมาให้ตอนนั้นแหละ <laughs> โดย
โอ้ <laughs> ว่าเตียงมันซื้อมาให้เนาะ เอ่อขี่รถถีบปั่นไปพี่น้อง
โดย
แต่ว่าจบจากเอ่อมห้าปห้านี่มันก็สิไปไกลแล้วบัดนี้เนาะ
โดยพุ่นแหละไปเรียนโม
อืม
น้อย
วัดนภูพุ่นแหละ
บ้านนาโพพู
โดย
ว้าโตเพื่อสิฮอดเนาะ
โดย
<laughs> ลำบากแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อสิไปเพื่อสิฮอดผู้สิออกทางใหญ่ผู้เนาะไกลอยู่เด้
โดย
ประมาณสิบกว่าโลพู้นแหละเพื่อสิฮอดเนาะ
โดย
อืม ก็อดเอาเนาะล่ะเนาะ
โดย
<laughs> ตั้งใจทำใจเฮียนเด้อเนาะเอ่อจบมาอยากเป็นหยังเจ้าจบมายังบ่ฮู้บ่โอ้เฮาต้องมีความนั่นแน่เนาะเฮาต้องมีจุดหมายเนาะเฮาต้องมีแนวมักไว้ให้มันเป็นแรงผลักดันเฮาพี่น้อง
โดย
เอ่อต้องเป็น
หักเพิ่นเว้าน้องนางเพิ่นเว้าว่า เรียนห้องห้องปห้าแล้วอยากออกมาเอ้าเพิ่นว่า
อ่าอยากอยากหย่าบ่เอ้าคือว่าจังซั่นพี่น้อง
โดย
<laughs>
<laughs> แม่บ่มีเงินส่งเสียเพิ่นว่า
เออ
และอันอยากเรียนออกมาแล้วเลย
อืม
หาขายเครื่องขายของนี่นะเปล่า
อืมอยากซอยพ่อซอยอยากมาซอยแม่หาเงินหาคำมาซั่นซะ
โดย
เออนั่นล่ะแต่ว่าทางเอื้อยนี่ก็บ่มีเงินส่งเพิ่นบ่แล้วก็เนาะจักสิหามาแต่ไสพี่น้องเอ้ยส่งเพิ่นร่ำเพิ่นเรียนเนาะ
โดย โดย ปลูกผักปลูกหมี่ขายก็บ่หันบ่แห้งแหล้วนะบ่าวเอ้ย
อืม แม่น
พิกลพิการแหละ
แม่น <laughs> อันอันต้นต้นสาปลายเหตุนี่มันเป็นหยังเอื้อยเอื้อยนี่
เอ้ยก็บ่จักเด้
แต่แรกๆนะนะอัน
กรรมพันธุ์เลยสิเว้ากรรมพันธุ์
แรกๆแหละ
เอ่อเป็นแต่เกิดบ่หรือว่าจั่งใด
โดย บ่ได้เป็นแต่เกิดนั้นมาได้ผู้น้อยนี่ล่ะเป็น
แต่ แต่พ่อเฒ่าน่ะเป็นแต่พ่อ
อืม
โดย
ของแม่พ่อของพ่อข่อยนะ
อ๋อเป็นกรรมพันธุ์ว่าซั่นซะ
เป็นกรรมพันธุ์พ่อของ
โดย
เอ่อได้ผู้นี้บ่ผู้
พ่อ
ได้ผู้น้อยนะสามปีโดย
น้อยๆนี่บ่ ผู้ลูกหลานนี่เนาะ
พ่อเขานี่มันบ่ได้เป็น
อื ม
บ่ได้เป็นกรรมพันธุ์แม่
ก็ไล่ออกมาปุ๊บก็เพิ่นก็มีอาการได้บ่เป็น
เป็นเลยนะบ่าวไอ้ย่างกระดวนหน้าดวนหลังแบบ
อืม อืมๆมัน
เป็นมึนทำอิฐมันน่ะมึนแล้ววินหัว
อืมๆ
วินหัวแล้วแหละเฮ็ดเป็น ย่างกะเชชุมเชชวาไปเลยย่างบ่ถึกทางบ่ถึกห้อยนะบ่าว
โดย เออเจ้า
บัดนี้ก็ ก็พอดีได้มานี่ ปีทำอิฐนี่เนาะ
โดย
ปีทำอิฐแล้วถือผ้าเพิ่นอยู่เลยก็เป็นวินเป็นเวียนคือเว้าอะไร
อืม
คลอดออกมาแล้วก็ เป็นเลยละบัดนี้ย่างก็บ่ได้เลยบัด
อืม แบบมันเกี่ยวกับร่างกายเราบ่แข็งแรงแต่แต่ถือพาเพิ่นพู้นเนาะ
โดย โดย
อื
แล้วก็ย่างบ่ได้คือคู่มือนี่เลยละบัดนี้
มโดย โดยโดยโดย
เป็นเลยเป็นเถอะ
เอ อลำบากเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อืมอันนี้ก็แม่นที่แม่นดินเจ้าดีดีบ่อันนี้อยู่ไร่อยู่นานี่อยู่เรือนอยู่ซาน
บ่แม่นแหละ ดิน
อืม
กับดินของพ่อลุงขออยู่นำเพิ่น
อ๋อดินของพ่อลุง
โดย
เอามาขอเพิ่นชนอยู่ซื่อบ่ตอนนี้นะเอ
แม่ โดยโดยขอเพิ่นชนเพิ่นก็ให้อยู่
อ โดย อืมๆๆ
เพิ่นว่าว่าเออซ้ำได้ซ้ำมีผู้แรกกันอยากได้เป็นของตัวเองก็ได้เพิ่นว่า
อ๋อ
ให้หาเงินซื้อเอาเพิ่นว่า
จักสิหาแนวใดเนาะเราก็ เออ
ก็
เออ
ใส่ลูกใส่เต้านี่แหละนะบ่าวเอ้ย
อืมถ้าเพิ่นใหญ่เพิ่นได้เนาะล่ะเนาะ
คันเก่าคืนนี้ติดได้โดย
เอ่อใหญ่ไวๆได้อล่ะเด้อซะเด้อมาซอยแม่หาเงินหาคำเลี้ยงแม่เนาะแม่ก็บ่หันบ่มั่งซ้ำพี่น้อง
โดย
อันอันขอโทษเด้อซะอันพ่อนางน้อยเพิ่นไปทางใดซะ
ไปเวียงนั่น
ไปเวียงพู้
โดย
ไปเฮ็ดเวียกบ่
ไปเฮ็ดเวียกงานก่อสร้าง
อ๋อ
ไปก็ประมาณได้สองอาทิตย์แหละ
ประมาณสองอาทิตย์นี่บ่เพิ่นให้สิไปนี่บ่
โดย โดย
อ๋อโดย
เพิ่นว่าว่าเบิดทิศนี้เพิ่นก็ลงมาลงมาก็ให้มุงสังกะสีห้องน้ำ
อืม อืมโดย
โดย
เจ้าเจ้าก็อันคือเป็นเพิ่นผู้เป็นพ่อนี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงพุ่นเนาะ
โดย
อืมก็คือมีผู้เดียวนี่เนาะอันพอได้หาเงินหาคำเป็นสลักสะแลงเนาะ
โดยก็มีพ่อนี่แหละ
เอ่อนอกจากนี้ก็เอ่อจักสิช่วยกันได้ใดพี่น้องเอ้ยอืมหาแฮงเดียวบ่ได้ก็เนาะเลี้ยงสี่คนห้าคน
โดย โดย
อืม
อาศัยทอแต่ผัวนี่แหละคันบ่มีผัวก็จักสิเป็นจั่งใดนะบ่าวเอ้ย
โดยโดย <laughs> เออโดยอ่ะสเนาะจังใดก็
มื้อนี้ก็ได้ข้าวได้น้ำนี่ก็ได้น้ำนะบ่าวจุข้าวนะบ่าวสาวบุญนี่แหละ
อืม อืมบ่าวเตียงเนาะมาช่วยมาเอ่อมาช่วยบัดขาดแคลนพี่น้องเอ้ย
บ่าวเตียงโดย โดย
พอได้อันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นเห็นน่ะเพิ่นคิดตนสงสารน่ะเพิ่นส่งมาการซอยมาพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เอ่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เจ้าก็
บ่ได้เฮ็ดแล้วบ่ได้มีไร่อยู่นานะบ่าวเอ้ย
อืมบ่มีไร่มีนาซ้ำ
โดย
อืมๆๆ
ปีนี้ว่าสิขอเฮ็ดนาน้ำมัน
ลูกก็เล่นหลายอย่าง
น้ำมันก็ว่าพี่น้องก็บ่แม่นดอก
อืมๆ
แต่ว่าอันพี่น้องก็รู้จัก
แบบ
แม่
อืมพี่น้องห่างๆนะเนาะสิขอเฮ็ดนำเพิ่น
โดย ขอเฮ็ดน้ำเพิ่นนี่แหละ
อื ม
ว่าสิขอเฮ็ดปีนี้ดอก <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีเฮ็ดนา
<laughs> โอ้ยเอื้อยนี่ว่าสิเฮ็ดน่ะเฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะอืมผัวกับลูกเนี่ยเนาะ
ลูกผัว โดย
อืมพอได้กินเนาะบ่แล้วก็เนาะ
โดยพอได้กิน
พอได้จักสิบจักซาว
โดย
เออโดยๆๆอ่าเนาะเฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะมันเกิดขึ้นมาได้หั้นเนาะเฮาก็รับความจริงพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออไผก็บ่อยากเป็นดอกเนาะ
โดย
<laughs> อ่ะซะเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะเอ่อจังใดก็เลี้ยงลูกก็
โดยโดยเจ้าขอบใจ
เลี้ยงง่ายใหญ่ไวหมอน้อยนี่ก็เนาะล่ะเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อล่ะเด้อชื่อนี่ได้เจ้าน่ะบ่ละ
โดยโดย โดย ดา
ชื่อล่าบ่
โดยผู้นี้ชื่อเพนด้าผู้นี้ชื่ออาทิตย์
อืมผู้นั้นเด้ซะ ผู้นั้นชื่อทิศอืม
ผู้นี้ชื่อน้องนาง
น้องนางผู้ลูกกกเนาะ
โดยโดยโดย
อืมลูกสามคนพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นแต่ฮักแต่แพงซ้ำเนาะ <laughs> เอ่อผู้นั้นผู้กกเพิ่นก็เรียนพี่น้องเอ้ยอยู่ป
โดย
.สี่ ตอนนี้ก็เนาะ
โดย
เอ่อแต่ก็ความคิดของน้องเพิ่นตอนนี้นั่นจบป .ห้า แล้วก็ว่าสิหย่าว่าซั่นเนาะ
โดย
อ๋อเพราะว่าพ่อแม่ก็บ่มีเงินซกยู้นี่แหละก็สิพาออกมาหา
โดย
ซอยแม่นี่แหละไป
ซอยพ่อซอยแม่เฮ็ด
โดย
กับมันบ่มีอยู่น้ำแม่หาอยู่หากินเฮ็ดน้ำเฮ็ดแรงง่ายให้แม่นี่แหละ
เอ่อหาอยู่หากินนี่แหละเนาะ อื มโดย
เฮ็ดบ่ได้แหละ
จักสิไปฮอดไสเนาะ
แม่ก็บ่ไหวไปบ่เป็นนำ
พอได้ละถากเถื่อไปน้ำเฮือนน้ำซ่านซื่อเจ้ากันเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
ลงไปกันจ้องสาวจ้องข้างจ้องคือไปนะเข้าห้องน้ำนะบ่าวเอ้ย
อื ม โดย โดยโดยก็สิออกมาเบิ่งแม่บัดนี้เนาะนางเนาะ
โดย
โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ยก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากอันให้น้องเพิ่นน่ะเรียนนั่นแหละเนาะเพราะว่ามันก็สิได้มีความรู้สูงๆพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ยุคสมัยนี้เนาะถ้าบ่ร่ำบ่เรียนนี่ก็โอ้ลำบากนะ <laughs> ไปทางใดก็พี่น้องอ่ะสนอว่าจันก็มาส่งอาหารการกินเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เงินทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
เพิ่นส่งมาซอยสาวบานตากับลูกๆเนาะ
โดย
อืมมื้อนี้ก็ว่าจันมาส่งเป็นที่เรียบร้อยได้เด้อเนาะพอเพิ่นได้กินได้ใช้พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อฝากขอบคุญขอบคุณเพิ่นแหน่เอ้ย
สาธุขอให้พ่อใหญ่ผู้ประสงค์ของน้ำก็ขออยู่ดีมีแรง
อืม โดย โดย
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนา
โดย
ขอให้พ่อนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพ่อเด้อ
โดยอืม
ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
ให้มาช่วยลูกช่วยหลานอีกต่อไปเด้อพ่อเด้อ
เอ่ อสาธุเนาะ
สาธุโดย
โดยขอบใจพ่อแน่ลูก <laughs> นางนาง
ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้พ่อมั่นพ่อยืนให้พ่อเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าต่อไป
โดย โดย โดยสาธุเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สาธุ
<laughs> น้องน้อยเพิ่นก็ขอบคุญขอบคุณเก่งซ้ำเนาะอ่ะจังใดก็ทางอ้ายก็ให้อ่าทางเอื้อยเพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อเนาะเอ่อขึ้นลงเฮือนซ่านก็ระมัดระวังพี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย
เอ่อค่อยไปค่อยมาเนาะกลางค่ำกลางคืนก็เอ่อจักแนวใดพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ก็สิได้ห้องน้ำในวันนี้เนาะอืมก็คือสิอัน
โดยได้แล้วห้องน้ำนะบ่าวไอ้บ้าน
สะดวกสบายขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยเอ่อเลี้ยงลูกก็ให้เลี้ยงง่ายใหญ่ไวได้ทางเอื้อยกันเนาะ
โดย โดยโดย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวว่าจันลาก่อนเด้อบัดนี้เด้ออืมเดี๋ยว
โดยสาธุ
เดี๋ยวสบายดีเด้อสบายดีแม่สบายดีเด้อ
โดยโดย
สบายดีล่ะสบายดี
โอ้ยสบายดีนะบ่าวนะลูกล่ะ
เดี๋ยวมานั่งก่อนมานั่งเดี๋ยวอันพอเดี๋ยวไอ้ถ่ายรูปให้ให้พ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
โดยโดย
<laughs> ซั่นเนาะเดี๋ยวอาจารย์ลาก่อนเด้อซะเด้อโดยอ่าสบายดีเด้อบ๊ายบายเด้อโดย
แข็งเด้อนะบ่าวเด้อ
<laughs> ขอบใจหลาย
เดินทางให้ปลอดภัยเด้อนะบ่าวก็ได้เด้อ
<laughs> โดยโดยโดย
ขอบคุณนะบ่าวหลายๆ
<laughs> เจ้าอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าอาจารย์ก็มามอบให้อ่าเอื้อยบานตาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเนาะอาศัยที่เพิ่นอยู่ว่าซั่นอาศัยที่พ่อลุงอยู่ว่าซั่นเนาะอ่ามาขอส้นขอเซาพี่น้องเอ้ยอยู่กับลูกสามคนเนาะอืมพี่น้องเอ้ยร่างกายของเพิ่นก็บ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ยเอ่อเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ว่าได้เนาะไปมาบ่สะดวกอ่านี่ได้ห้องน้ำที่ทางสาบุญเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยว้าห้องบักใหญ่อันนี้เนาะมีห้องอาบห้องอ่าถ่ายเอ่อพี่น้องเอ้ยดีใจนำหลายๆเด้อเนาะที่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีกับพี่น้องเอ่อว่าจันก็เอ่อขออวยชัยอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะที่มาช่วยทางเอื้อยวันตาก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องให้อยู่ดีมีแรงเนาะให้สุขกายสุขใจให้ เอ่อดำเนินชีวิตไปแต่ละมื้อแต่ละวันก็ขอให้พบพ้อแต่โชคแต่ลาภเนาะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเอ่อเจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนหาพ่อได้แม่ เอ่อเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเจ้าอันนี้ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเพิ่นก็อ่าบ่หันบ่มั่งเนาะอ่ามาพึดเอามาพาดพี่น้องเอ้ยหลังจากได้ลูกผู้น้อยเอ่อครอบครัวก็ขัดสนทุกอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เฮือนก็แม่นนาก็แม่นว่าซั่นเอ้อพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะพี่น้องจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมนำกันเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็สิขอกล่าวลาก่อนพี่น้องเอ้ยสิเดินทางไปบ้านอื่นต่อเนาะอ่ามามื้อนี้ก็มอบข้าวสารอาหารแห้งให้ทางเอ่อเอื้อยบานตาเป็นที่เฮียมห้อยเนาะกับลูกๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอ่อน้องน้อยเพิ่นก็ กำลังเป็นแต่ฮักแต่แพงเนาะพี่น้อง <laughs> กำลังเอ่อกินข้าวกินน้ำเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยอืมกำลังไว้เจริญอาหารเนาะ อืม อ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ่อจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บ่าวจันหน่อยเด้อเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย